สวัสดีครับทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning afternoon evening good night นะชาลิติ นะครับเออยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับ รายการดูดวงชะตาผ่าดาวแบบเจาะลึกที่จะช่วยให้ทุกท่านรู้ล่วงหน้าครับ เออรู้เขารู้เรา ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง เส้นทางชีวิตนะครับของตัวของท่านเองนะอย่างที่อาจารย์ได้เคยบอกไปเนี่ยดวงชะตาคุณข้างหน้ามีโอกาสที่จะได้เงินประสบความสำเร็จหรือดวงชะตาคุณข้างหน้ามีโอกาสเสียเงินมาก เออเพราะฉะนั้นคุณจะได้รู้ล่วงหน้าและวางแผนชีวิตได้ถูกต้อง นะครับผ่าดาวด้วยโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์และระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาว พลังเคลื่อนย้ายจักรวาล นะครับดูดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนชีวิตวางแผนอนาคตและเสริมดวงสิริมงคลให้กับตัวของท่านเองนะครับก่อนรับชมรับฟังได้โปรดช่วยกดซับสไครบ์กดติดตามช่อง YouTube กดกระดิ่งนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงชะตาดีๆที่จะส่งตรงถึงบ้านท่านทันทีอย่าง Delivery นะครับขอให้ทุกท่านพบกับความสุขมีความร่ำรวยและมีความสำเร็จทุกทุกท่านเลยนะครับดวงชะตาดวงดาวในคลิปนี้เป็นคลิปหมอฤทธิ์ผ่าดาวหาความจริงอิทธิพลดวงชะตาดาวพระพฤหัสบดีเดินมนหรือโยกย้ายราศี นะครับประมาณสามเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาถึงยี่สิบสามธันวาคมนะครับถึงจะถอยหลังพักกลับนะเข้าสู่ราศีเมถุนนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวพระเคราะห์ดวงใหญ่ดวงหนึ่งซึ่งในทางระบบสุริยะจักรวาลแต่ในส่วนของทางโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะถือว่าท่านเนี่ยเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่เป็นเทพแห่งดาวบุญยฤทธิ์การเปรียบเทียบในการพยากรณ์เรียกว่าปัญญาศิลป์บริสุทธิ์ให้ทายพระพฤหัสบดี นะครับในการพยากรณ์เรียก นะหรือการเปรียบเทียบกับสถานที่ซึ่งจะเกี่ยวพันกับดาวพฤหัสก็คือพระบรมมหาราชวัง วัด รัฐสภานะครับหรือถ้าเปรียบเทียบกับตัวบุคคลก็คือเกี่ยวข้องกับพระผู้ใหญ่หรือศาสนาหรือผู้ปกครองประเทศ นะครับการโคจรของดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยในทางระบบสุริยยาตร์ท่านสถิตในแต่ละราศีเนี่ยประมาณเฉลี่ยหนึ่งปีครับ นะในดวงชะตาตำแหน่งที่บอกเนี่ยดาวพฤหัสบดีเดินมนจะมนในวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที นะครับช่วงนั้นก็ช่วงกลางคืนนะเอ่อถ้าเป็นในทางดวงชะตาของจีนก็จะเป็นเวลาของศุกร์ นะเป็นเวลาหมานะครับเวลาจอนะในดวงชะตาเนี่ยพฤหัสบดีเข้าสู่ราศีกรกฎพฤหัสอยู่ในเรือนพฤหัส เรียกว่าพฤหัสปั้นตัวเป็นผัวเมียดวงชะตาของแต่ละคนนะครับใครก็ไประมัดระวังลักงวนสนวนตั๋วของตัวเองไว้บ้างนะครับพยายามรักษาศีลธรรมห้าข้อเป็นการดีเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงพฤหัสบดีเข้ามาสู่ราศีกรกฎเล็งมังกรจะเป็นจุดที่พลิกผันดวงชะตา นะครับกลับร้ายกลายดีใครคิดอ่านไม่ออกก็จะคิดอ่านออกดวงชะตาก็จะปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือทรัพย์สินหรือใครซึ่งมีปัญหาเกี่ยวข้องกับชายแดนคุณยังไงก็มีโอกาสที่ดีจะราบรื่นประสบความสำเร็จด้วยดีในดวงชะตาเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีเดินมนเนี่ยนะครับย้ายราศีนะเพราะฉะนั้นหาโอกาสทำพิธีรับส่งเทวดาพระพฤหัสทำพิธีที่บ้านเล็กๆครับไม่ต้องอะไรมากมาย ผลไม้สิบเก้าผลธูปสิบเก้าดอกคุณทำส่วนตัวคุณที่บ้านที่หิ้งพระทำได้เลยตามสบายเป็นมงคล นะครับช่วงเวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบนาทีสวดมนต์ไหว้พระนะครับให้เต็มที่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จดาวพฤหัสบดีเดินมนเนี่ยในครั้งนี้เนี่ยไปอยู่ที่ราศีกรกฎตำแหน่งเป็นมหาอุด นะครับเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสย้ายมาในตำแหน่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่มีพลังดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะมีกำลังเป็นอย่างดีนะครับจะมีคุณลักษณะเหมือนกับการขยายตัวด้วยความเมตตาด้วยปัญญาถึงแม้ว่าดาวพฤหัสบดีในดวงชะตาดวงบ้านดวงเมืองเนี่ยเป็นอุตสาหะแต่ก็ยังดีครับเหนื่อยแต่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยดีด้วยเหตุด้วยผล นะครับด้วยทานศีลภาวนานะครับสติปัญญาก็ขอให้ทำให้สุดแรงสุดกำลังจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีขอให้รักษาคุณงามความดีเอาไว้นะครับรักษาศีลห้าข้อเป็นสำคัญนะครับในทางของฆราวาส นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะนะครับยึดคำของคำสอนของพระที่กล่าวเอาไว้ นะครับ อย่าให้ความเลวของคนอื่นมาบดบังความดีของตนที่จะทำบุญครับ อันนี้ก็คือเป็นคำสอนของหลวงพ่อพระพยอมนะ เอ่อ เมื่อประมาณปี ปีก่อนนะ นานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณขอให้คุณทำแต่ความดีนะครับ เอ่อ รักษาศีลห้าข้อ ทำบุญก็ทำต่อไป ยิ่งให้ยิ่งได้นะครับ ที่ผ่านมาบางคนมีปัญไปทำแล้วเขาเอาไปทำอย่างอื่น คุณไม่ต้องห่วงครับ คนที่ทำบุญก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านคุณทำไปนะ ยังไงคุณได้บุญเต็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พวกนั้นนะเห็นไหม ก็เข้าไปชดใช้ชดใช้กรรมในคุกนะครับ คือเงินพวกนี้ถ้านำไปสิ่งที่ถูกเนี่ยนะ แต่ว่า <laughs> มันก็เป็นเงินร้อนนะ คล้ายๆกับเงินลอตเตอรี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำบุญต่อไปครับ ไม่ต้องคิดมากต่อสิ่งไหน ยังไงคุณได้บุญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในอิทธิพลดาวพฤหัสบดีเดินมนเนี่ย อย่างที่บอกเนี่ย ดาวจะเดินช้าบ้าง หยุดบ้าง ถอยบ้าง บางทีก็ณจะงังบ้าง ณจะงังไม่รู้จะเดินไปจังไดนะครับ ดาวเดินมนตำแหน่งเป็นมหาอุดถือว่าดีนะครับ เป็นจังหวะที่คุณจะมีความอดทนในการทบทวนและเตรียมเอกสารสัญญาต่างๆให้ดีนะครับ โอกาสมีอยู่แล้วนะ มากมาย คือบางคนเนี่ยดวงชะตาโอ้แย่แล้วก็ไม่ดีแล้ว คือดาวเดินมนเนี่ยเดินช้าบ้างเร็วบ้างบางทีถ้าเดินเร็วมาฟับก้อนใหญ่ก้อนโตคุณหยิบปุ๊บ นี่ไงคุณได้ คุณก็จะได้เงินก้อนโตประสบความสำเร็จ มันคือโอกาสครับ โอกาสที่คุณจะได้รับมัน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 คุณก็หยิบเนี่ยเหมือนเหมือนคุณเล่นเกมอะนะ ถ้าคุณกดปั๊บโอ้โหได้รางวัลที่หนึ่งเงี้ยเออประสบความสำเร็จ คุณเคยเล่นเกมงานวัดไหมที่เขามีอ่างอ่ะอ่างแล้วมีปลาอะไรเนี่ยช้อนปลาเนี่ยใช้ใช้ช้อนกระดาษอ่ะ <laughs> มันก็วนอยู่ในอ่างอ่ะเอ้ยช้อนปุ๊บเออนี่ไงคุณมีโอกาสได้เงินก้อนโตนะครับหยิบฉวยไว้นะใครที่ฉกฉวยช่วงชิงหยิบฉวยโอกาสรอจังหวะที่ดีคุณจะร่ำรวยจับเงินก้อนโตร้อยล้านพันล้านประสบความสำเร็จครับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับอิทธิพลดาวพฤหัสบดีจะเดินมนเนี่ยนะย้ายราศีมาเล็งลัคนาคนราศีมังกรเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณจะดีขึ้นนะครับถ้าคุณคิดอ่านไม่ออกคุณจะคิดอ่านออกพบช่องทางลู่ทางต่างๆเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับพฤหัสบดีนี้ส่งผลคุณจะเป็นชะตาที่ขมักเขม้นในการประกอบธุรกิจการงานได้รับผลดีจากการงานอาชีพชะตาเหมาะในเรื่องของคู่สัญญาเจรจาการทำงานคุณก็มีโอกาสในเรื่องของความรักต่างถิ่นต่างแดนไกลด้วยนะครับจะได้คู่ครองซึ่งมีฐานะที่ดีมีทรัพย์สินมีสมบัติมากของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับคนมังกรเนี่ยดาวพฤหัสบดีเป็นดาวบุญยังไงโอกาสของคุณที่ทุกข์เศร้าหมองฟ้าจะเปิดช่วงระยะสั้นๆตั้งแต่สองตุลาจนถึง ยี่ สิบสาม ธันวา ช่วงนี้ก็ควร รีบฉกฉวยโอกาสเข้าไว้ของคนราศีมังกร นะครับดวงคุณถ้าดูจากดวงดาวดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจริญภพวินาศ วินาศมาอยู่ในภพปัตตนิความเสียหายวิ่งเข้าหาคู่คุณ เป็นมหาอุดแต่ว่ามันก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ คือถ้าเป็นคนโสดนะคุณจะพบคู่อย่างไม่คาดฝันหรือความวินาศทำให้พบเจอนู่นนี่นั่นไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับเออและดวงชะตาคุณมีโอกาสพบเพื่อนเป็นคู่ด้วยเพราะสหัชชะปัตตนิ นะเพื่อนแนะนำให้รู้จักหรือเพื่อนเป็นคู่ก็ได้ในช่วงนี้นะของชาวราศี มังกรหรือเจอจากการติดต่อสื่อสาร นะครับถือว่าเป็นผลดีเพื่อหลัดเล็งถ้าใครเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็จะพบหมอดีรักษาสุขภาพก็จะดีขึ้น นะเพราะฉะนั้นโดยภาพรวม การงานของคุณเนี่ย พันธมิตรและคู่ค้าจะมีบทบาทที่สำคัญ นะครับ สัญญาและการร่วมลงทุนจะเป็นผลดีนะครับคู่สัญญาดีนะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะขยับขยายธุรกิจ ในเรื่องของเครือข่ายต่างๆหรือการเจรจาต่างๆก็จะประสบความสำเร็จนะครับในด้านของการเงินรายได้จะมาจากพันธมิตรหรือการร่วมลงทุนในระยะยาวจะประสบความสำเร็จ นะหรืออาจจะมีเรื่องงานแต่งงานก็ได้นะครับความรักนะความรักอย่างที่บอกก็จะดีนะครับเพราะเพื่อหัดเล็งเนี่ยจะมีความสุขความรักดวงคุณเนี่ยคนรักเก่าและใหม่จะกลับเข้ามาขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกใครเท่านั้นของคนราศีมังกรคนโสดมีเกณฑ์จะมีคู่ในช่วงนี้สั้นๆนะครับในเรื่องของสุขภาพก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายก็ลองความเครียดคิดมากพักผ่อนไม่เพียงพอ ในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตาทำบุญถวายผ้าไตรผ้าอาบน้ำฝนนะครับสมทบทุนเนี่ยให้กับชุมชนนะโดยรวมให้กับเด็กต่างๆนานานะครับการเรียนการศึกษา เคล็ดลับในการเสริมดวงชะตาคุณควรตรวจสัญญาต่างๆให้ละเอียดคุณควรมีที่ปรึกษา นะครับหรือที่ปรึกษาการงานหรือที่ปรึกษาทางกฎหมายจะเป็นผลดีของชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะครับ โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาคุณในเรื่องของสัญญาข้อตกลงเจรจามันจะพบทางออกทางแก้ไขที่ดี มีคนช่วยของคนราศีมังกร นะครับท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้นะครับอย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ